สวัสดีครับพี่น้องหลายวันนี้ก็ข่อยคนเก่าคนเดิมในช่องแจ้วแจ้วของเฮาเรามา เอาทุนมา 4,000 เนาะมื้อนี้ในเกม Sweet Bonanza สบายดีสปป.ลาวเด้อพี่น้อง ไปใส่กัน 1,000 เบาๆพี่น้องเล่นเบาๆช่วงนี้ เจ็บหนักเขาก็ต้องเล่นเบาๆเด้อ อุ้ย อุ้ย แคนดี้ 5 อัน 6 อันนี่ว่าได้ 1,000 เลยอ่ะพี่น้อง อุ้ย แคนดี้ 6 อันได้ 1,000 วะ อู้ ดนๆพ้อเทื่อ ดนๆห้องก็ได้แคนดี้ 6 อันแนวนี้เด้อพี่น้อง อู้ เอาเรื่องเอาเรื่อง แถมจ่ายยับอีก คูณ 36 ไปพี่น้อง อู้ เอาเรื่องวะ อู้ แคนดี้ 6 อัน ห้องก็เคยพ้อเด้พี่น้อง อีหลี แคนดี้มาหยังกะด้อ โพดโพโพดวะ 6 อันเลยวะ มากล้วยมา โตแพง คูณเฮียมา คูณ คูณบ่มีหาขวมเอ้ย กล้วยได้ต่ออยู่ โตแพงมา อันนี้ได้ต่อ แตงโมต้องได้ต่อก่อน เออ โอ้โห เสียดายบักแอปเปิลขาดหน่วยหนึ่งวะ มา คูณ 29 ไป โอ้ ไม่แหละ ซื้อ 1,000 กัน เอาเรื่องเลยวะมื้อนี้ มา โอ้ย สุดยอดอีหลีว่ะ แคนดี้ 6 อัน มาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ ได้กำไรมา 3,000 ก็พอแล้ววะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้ สวัสดีครับผม